คุณป้าเล็กเขาบอกว่า signature ของนมนางยักษ์คือข้างในมันจะเป็นน้ำแข็งด้วยอ่า
อ่าใช่ใช่อ่าแม่ลองผ่าให้ดูลองผ่าให้ดูอันนี้แบบรีวิวปุ๊บ
อ่ะผ่าเลยนะเจาะเลยนะโบ๊ะ
แต่ละ
โอ้ย
นี่ นี่เห็นไหมโอ้ดูเลยดูเลย
ดูดูดูความฉ่ำข้างในดิอืม
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยนี่ไงเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเนื้อเจลลี่แบบที่เราบีบไปเมื่อกี้เลยเห็นไหมอย่างนี้เลย
เออวันนี้พาสองสาวมาสวนไผ่มีสุขนะจ๊ะ มาลองนมนางเงือกกับนมนางยักษ์แบบต้นตำรับเลย
เออ
มาถึงระยองเลยนะทุกคน
ใช่แบบว่าของแท้เลยนี่
เออ จะลองต้องมาลองของต้นตำรับนี่
อันนี้เขาจะเป็นนมไผ่ปั่นนะแล้วเขาจะลมโรยด้วยนมนางเงือกมาอยู่ข้างบนแบบนี้
เออ น่ากินว่ะ
อืมหอมมาก
เป็นไง
อันนี้หอมมากไปป้าลองชิมลูก
นมไผ่ปั่น
มันหอมไหม
เป็นไง
หอม
หอมอืมถ้าใครที่ชอบ
หอม
texture แบบการเคี้ยวอ่ะกินนมนางเงือกจะมี texture ให้เคี้ยวกว่านะใครชอบความฉ่ำอ่ะนมนางยักษ์เลยโบ๊ะเดียวในปากไปเลยใช่
ใช่ไหม เข้าปากได้ไหมลูก อ่ะหนูกินแต่นมแล้วลูก
เขาติดใจนมเขาบอกนมอร่อยเออ
คืออันนี้ไม่ใช่นม.